งานเจอณเดชน์มา
โอ้ยไม่ได้นะอย่างเราเจอมาไง
อย่างเรา
มาเหรอ
เจอณเดชน์กับหมากเราก็ดับครับ
เออเราก็ไป ไม่ใช่นี่เรามีโหพี่น้องพี่มีเพลงให้แน่นอน
เพลงอะไร
เพลงเดิมที่พี่อยากร้องเลยเมื่อกี้
งั้นฟลุคร้องกับพี่เลยดีกว่าวะ
โอ้ยเขินอ่ะเจอเราร้องมากแล้ว
อยากให้ฟลุคร้องด้วยไหม
ฮะ
อ๋อแป๊บนึงนะครับรอซีดีเลื่อนไหลแป๊บนึงเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ
ขอบอกเลยนะขอบอกให้พี่ต้นดาวนี้หน่อย
ขอหมอนเมื่อกี้พี่หลับไปแล้วหลังเวที
ฮะ
อย่างนี้เลยลมพัดเย็นสบายเลยครับ
ฮะ
อะไรนะน้ำยายืดด้วย
น้ำลายยืด
น้ำยายังไม่ยืดเลย
อันนี้เรื่องจริงนะพูดถึงโครงการนี้นึงดีกว่าพี่
ใช่ครับ
เมื่อกี้อยากบอกว่าอยากเป็นสมาชิกเว็บไซต์ต้องทำไงบ้าง
มากกว่ารัก
ออกมาคืนนี้ ออกมาดูนะ เกินสุด ครับ ยังไงต่อนะ เดี๋ยวได้อีกครั้งนะ
พอเถอะพอเถอะเอามากกว่ารักดีกว่าเดี๋ยวช่วยกันร้องด้วยนะครับผม มาฟลุคเขาเปลี่ยนเวอร์ชันให้แล้วเป็นน้องที่ดีมาก
นะ
music
เอ๊ะ ยังไงครับ
ไม่เป็นไรเฮ้ยหมากใจเย็นณเดชน์ยังรอได้เลย
หมากเครียดมากเลยหมากไม่เคยเจอแบบนี้อ่ะ ไม่ได้เคยหนึ่งอายไหม ก่อนเคยเหงา เคยรู้สึกเปลี่ยวร้าว เคยมองหา ความรักแค่นั้นอยู่ที่ใด โลกใบใหญ่เหลือเกิน คนอยู่มากมายแต่หัวใจมันกลับเหงาขึ้นทุกที เมื่อเดชได้พบกับมา เธอ ที่ฉันไม่รู้มัน คืออะไร ใจ เรา แต่ไม่เคยจะเหงาใจ แต่ฉันนั้นยังมีใครร้องดังๆเลยนะครับผม ใช้เวลาทั้งชีวิตคือการหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ นะครับ ว่าเธอคือทุกอย่างที่ซ่อนเป็น หัวใจ
มากครับ
มันคือความรัก ก็เป็นรักที่ดีที่ไม่มี เอาไปลองได้ลองกันไปนะครับเธอดี ที่มีเธอเดินข้างกาย ชีวิตมันได้เติมเต็มสิ่งที่ขาด เธอเป็นมากกว่า เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอเมื่อแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ เราก็เต็มที่เลยนะเราเต็มที่ครับ วันนี้เรามาสร้างสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งที่น้องดิวเคยบอกครับก็คือมาสร้างความรัก เดี๋ยวเพลงมากกว่ารักเขาก็อีกทีนึง เธอเป็นมากกว่ารัก ปล่อยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ แต่นี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ จากนี้ทุกลมหายใจ ฉันคือเธอ โอ้โห
อาจจะติดขัดไม่ราบรื่นนะฮะแต่พวกเราจริงใจ
ขอบคุณนะครับ แน่นอน พวกเราทำกันอย่างเต็มที่
พวกเราทำกันอย่างเต็มที่
ถึงแม้ว่า
ขอบคุณน้องขอเสียงให้น้องฟลุคหน่อยครับ
ผมครับ
แล้วเดี๋ยวมี
ตอนนี้เรามีบุคคลสำคัญ
บุคคลสำคัญ
ที่คนรอคอยนี่
แล้วตอนนี้มีใคร
เดี๋ยวก็ขอแว่นกูด้วยได้ไหมขอแว่นกูด้วยได้ไหม แว่นไม่ได้แล้วอันนี้ต้องเล่น นี่ต้องเล่นนิดนึง
ฟลุคเขาจะเล่นแป๊บนึงนะครับ
ขอว่ารอแว่นแป๊บนึงครับ คนต่อไปที่จะมานะครับผมวันนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นคนที่สำคัญมากๆครับวูดดี้
และนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ เขาคนนี้จะมาร้องเพลงที่นี่ที่ สวนอะไรครับ
สวนเกต
โอ้ยนะฮะ
เป็นไม่น่าจะเชื่อเลยนะครับเป็นการร้องเพลงผ่าน
คุณฟลุคจะบอกนะครับ ว่าคนที่จะมาร้องเพลง ครับผมคือน้อง
ดูเดอะสตาร์ครับผม และขอเสียงปรบมือให้ดูด้วยครับ